สุดยอดมากๆนะครับ ตอนนี้บาสกับสกายนะครับชายคู่ของประเทศไทยนะครับ สามารถคว้าแชมป์ในรายการแข่งขัน badminton Swiss Open สองพันยี่สิบห้า ที่ประเทศสวิตนะครับ สามารถเอาชนะคู่แข่งจากประเทศ อินโดนีเซียไปได้ สองต่อหนึ่ง เกมเรียกได้ว่าสุดมันแล้วก็ลุ้นมากๆนะครับ บาสกับสกายนะครับ เป็นมือวางอันดับที่ สามสิบห้า ของโลกนะครับ สามารถเอาชนะคู่แข่งจากอินโดนีเซียซึ่งมาแรงมากๆคู่นี้ เป็นมือวางอันดับที่ สิบห้า ของโลกนะ เราอยู่ สามสิบห้า เขาอยู่ สิบห้า สามารถเอาชนะได้ สองต่อหนึ่ง เกมทำให้คว้าแชมป์ไปได้ครับ หลังจากที่บาสกับสกายเพิ่งจับคู่กันเล่นมาอันนี้รายการนี้เป็นรายการที่ แปด นะครับ ก็สามารถคว้าแชมป์ได้แล้วสุดยอดจริงๆ หลายคนคงรู้จักกับบาสในฐานะนัก badminton ประเภทคู่ผสมนะครับ ที่คู่กับปอป้อมายาวนาน แล้วก็ทำผลงานได้ยอดเยี่ยมนะครับ ได้ทั้งแชมป์โลก แชมป์ World Tour Final นะครับ แม้อาจจะยังไม่ได้โอลิมปิก แต่ก็ถือว่าเป็นคู่ที่เป็นตำนานของไทยในหนึ่งคู่แล้วกันนะครับ ส่วนบาส ก็ ในปีหลังจากที่โอลิมปิกเสร็จ สองพันยี่สิบสี่ นะครับ บาสก็มาจับคู่ใหม่กับน้องเฟรม ซึ่งก็ทำงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะ เล่นมา เก้า รายการก็ได้แชมป์ไป สี่ รายการแล้วครับ ก็ถือว่ายอดเยี่ยมจริงๆสำหรับบาสก็คือคว้าแชมป์มาเยอะมาก ตัวบาสเองนะครับ ตัวบาสเอง ได้แชมป์ในรายการ World Tour ทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด ครั้งนะครับ ถือว่าเป็นตำนานมากๆ อ่ะ ถือว่าสูงสุดใน บรรดานัก badminton ไทยครับ เป็นตำนานสูงสุดใน badminton ไทยมากกว่าวิวกุลวุฒิมากกว่า อ่า น้องเมย์รัชนก และและแน่นอนมากกว่าปอป้อ เพราะว่าปอป้อกับบาสจับคู่กัน แต่ว่าบาสมาจับคู่กับน้องเฟรมได้มาเพิ่มอีกห้าแชมป์ อ่า สี่แชมป์ ก็ถือว่า สุดยอดจริงๆสำหรับบาสถือว่าสุดยอดอยู่ละ แต่ในประเภทชายคู่นะครับ บาสกับสกายจริงๆอ่ะเคยจับคู่กันตั้งแต่สมัยเยาวชนโลกนะครับ ได้แชมป์เยาวชนโลกด้วยนะในปี สองพันสิบสี่ นะครับ แล้วก็ได้แชมป์ ในประเภทอ่าในกีฬาซีเกมนะครับ ใน สองพันสิบเจ็ด ได้แชมป์มาเช่นกัน หลังจากนั้น บาสก็มาเอาดีด้านคู่ผสมที่แบบต่อมามาคู่กับปอป้อคู่กับเฟรมอย่างที่ผมเล่าไปแล้วเมื่อกี้ ก็ได้แชมป์มามากมายในระดับ World Tour นะครับ ส่วนสกายก็เล่นประเภทชายคู่เป็นหลักจับคู่กับน้อง เอ็มนะครับ น้องเอ็มสุภักดิ์อืมแต่ว่า กับเอ็มกับเอ็มกับสกายก็ ยังไม่ประสบความสำเร็จนะครับ เพราะว่าสกายยังไม่เคยได้แชมป์ในรายการระดับ World Tour เลยทำได้ดีที่สุดก็แค่อ่ารองแชมป์ในประเภทสามร้อยนะครับอืมแต่มาปีนี้นะครับก็เป็นปีที่สุดยอดจริงๆเนาะก็เป็นปีทองเป็นปีโอกาสอ่าบาสก็ผลงานยอดเยี่ยมมาอย่างต่อเนื่องอยู่แล้วส่วนส่วน น้องอ่าส่วนสกายนี่แหละครับกิตตินุพงศ์ ก็สามารถคว้าแชมป์ได้สำเร็จ สามารถขึ้นโพเดียมแล้วก็ขึ้นโพเดียมในฐานะแชมป์ได้สำเร็จนะครับ บาสกับสกายนะคว้าแชมป์รายการนี้จะได้คะแนนเพิ่มขึ้นนะครับ เจ็ดพัน คะแนน จากอันดับที่ สามสิบห้า จะกระโดดมาอันดับที่ ยี่สิบห้า ของโลก และบาสกับสกายก็จะเป็นชายคู่ มือหนึ่งของประเทศไทยนะครับ ก็ยินดีด้วยกับคู่มือหนึ่งคู่ใหม่ของไทยนะครับ ที่สุดยอดจริงๆก่อนนี้นี่เป็นน้องโอโมกับพีที่ปีแล้วทำงานได้ดีทำผลงานได้ดีมากๆ จนเป็นมือหนึ่งของไทย ตั้งแต่ปีที่แล้วจนถึงตอนนี้ แต่หลังจากนี้นะครับ ตอนนี้จะเป็นบาสกับสกายที่ขึ้นมาแทน ซึ่งบาส อายุ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด ปีละ สกายอายุ ยี่สิบแปด ปีก็ วัยกำลังดี ก็สามารถคว้าแชมป์มาได้ ก็ยินดีกับทั้งทั้งคู่จริงๆ กับรายการ Swiss Open นะครับ อ่ะ รายการทัวร์ยุโรปก็จบลงนะครับ ตั้งแต่รายการเยอรมันโอเพ่น รายการ ออริอองมาสเตอร์นะครับ รายการที่ฝรั่งเศสเนาะ ออริออง แล้วก็รายการอออิงแลนด์ รายการที่เก่าแก่ที่สุดใหญ่ที่สุดของฝั่ง ยุโรป แล้วก็ มาปิดท้ายด้วยรายการนี้ครับ รายการ Swiss Open สรุปผลงานนักกีฬาไทยนะครับ เราสามารถได้เข้าชิงเพียงแค่รายการเดียวนั่นก็คือรายการชายคู่ใน Swiss Open นะครับ แล้วก็ได้แชมป์ไปนะครับ และส่วนประเภทอื่นรายการอื่นเราไม่สามารถ ได้เข้าชิงเลย ถือว่า ยังไม่ประสบความสำเร็จในการสำหรับนักกีฬาไทยในทัวร์ยุโรปเนาะ ก็อาจจะมีหลายปัจจัยทั้งที่แบบ นักกีฬาเราเองปรับตัวไม่ได้ หรือว่านักกีฬาคนอื่นเขาทำได้ดีขึ้น ก็หลายปัจจัยก็ ก็ประมาณนี้สำหรับทัวร์ยุโรปนะครับ ก็จบลงไปละ ส่วนต่อไปนะครับกับการแข่งขัน badminton ก็จะมีอีกทีนั่นก็คือวันที่ แปด เมษายนนะครับ แปด เมษายนจะเป็นรายการแข่งขัน อ่า ชิงแชมป์เอเชีย ชิงแชมป์ทวีปนะครับ รายการนี้สลับทวีปอื่นก็ไม่เท่าไหร่ แต่สลับทวีปเอเชียก็จะมีคะแนนเทียบเท่ากับรายการ World Tour ระดับ หนึ่งพัน หรือว่ารายการ World Tour ที่ใหญ่ที่สุดนะครับ ก็เป็นรายการสำคัญที่จะสามารถตุนแต้มได้นะครับ อย่างประเภทชาย ชายเดี่ยวก็อาจจะมีผลมีผลเยอะนะครับ เพราะว่าอย่างตัวท็อปของโลกแอนโนเซนกับวิกเตอร์ไม่อยู่ในรายการนี้เพราะเขาอยู่ยุโรปเนาะ ดังนั้น โอกาสที่เราจะได้แชมป์หรือว่าได้เข้า semi-final ของวิวกุลวุฒิก็ยังมีสูง ส่วนประเภทหญิงเดี่ยวเรียกว่าไม่มีผลแล้วกัน เพราะตัวท็อปของโลกล้วนแล้วแต่อยู่ในเอเชีย รายการนี้ รายการชิงแชมป์เอเชียก็เทียบเท่ากับรายการระดับ World Tour หนึ่งพัน ทั่วไป หรือว่าชิงแชมป์โลกย่อมๆด้วยซ้ำเพราะว่า ก็ คนที่เก่งๆก็อยู่ทวีปเราหมดละดังนั้นก็สนุกแน่นอน ส่วนประเภทชายคู่ก็ ถือว่ามีผลเยอะนะครับ เพราะว่าตัวเก่งๆของทวีป ยุโรปเขาก็มีเยอะไม่ว่าจะเป็นคู่มือหนึ่งของโลกปัจจุบันนะที่จากจากจากเดนมาร์กนะครับ แล้วก็คู่พี่น้องโปป๊อปอย่างเงี้ยจากฝรั่งเศสก็อยู่ทวีปยุโรปก็ ชายคู่ก็มีผลนะครับ ก็มีผลว่าเราก็มีโอกาสเก็บแรงเก็บคะแนนได้เยอะเหมือนกันนะครับ แล้วประเภทหญิง หญิงคู่ก็มียุโรปสอดแทรกมาบ้างนั้นก็มีผลนะครับ ส่วนประเภทคู่ผสมส่วนมากก็จะมีคู่ คู่ของเอเชียนะครับเป็นตัวท็อปอยู่แล้วอืมแต่ก็จะมีสอดแทรกอย่างฝรั่งเศสเดนมาร์กอย่างเงี้ยครับ ก็ฝรั่งเศสก็คู่เดลัวนะที่แบบเป็นหนึ่งหนึ่งในสิบของโลกนะครับแล้วก็มีคู่เดนมาร์กที่ ที่จะมา อ่าที่ตัดออกไปนะครับก็อาจจะทำให้ สนุก มากขึ้นนะครับก็ ก็ถือว่ามีโอกาสนะแล้วคู่ผสมนะตอนนี้ ในในรายการอ่า ในรายการชิงแชมป์เอเชียนะครับก็จะเอาคู่เก่ากลับมาไม่ว่าจะเป็นคู่ที่อ่ามือหนึ่งของโลกอ่าเจียนเจิ้งปังกับเว่ยหยาซินก็ต้องกลับมาคู่กันแล้วก็ อ่าคู่ หวงตงปิงกับ เฟิ่งหยางเจ๋อก็ต้องคู่กันเพราะว่าในรายการทัวร์ยุโรปมันไม่สามารถใช้กฎเอาคะแนนค่าเฉลี่ยของสองคนมาหารแล้วก็เอามาเล่นได้นะครับดังนั้นต้อง ต้องต้องเอาคู่เก่ากลับมากลับมาเล่นครับแต่ว่า ข่าวที่น่าตกใจคือคู่อ่าโตอีเว่ยกับเฉินตังจีจากประเทศมาเลเซียซึ่งกำลังมาดีของโลกตอนนี้อยู่อันดับสี่ของโลกนะอยู่อันดับสี่ของโลก ถอนตัวจากรายการนี้ถอนตัวไม่เท่าไหร่แต่ว่าแว่วๆมานะครับว่าข่าวอาจจะถึงขั้นแยกคู่กันเลยนะอาจจะลงรอยกัน ไม่ลงรอยกันหรือว่าอาจจะมีปัญหากันแหละคงมีปัญหาแหละไม่งั้นก็คงไม่ ไม่ถอนตัวรายการนี้แล้วก็ใน ไอ จี ของเฉินเฉินโตอีเว่ยนะของโตอีเว่ยก็ ลบรูปทั้งหมดอย่างเงี้ยก็ดราม่ามากๆนะครับ พอจบรายการ จบรายการอ่าชิงแชมป์เอเชียแข่งวันที่แปดถึงวันที่สิบสี่เมษายนนะครับจบรายการชิงแชมป์เอเชีย ก็จะได้พักให้เล่นสงกรานต์นิดนึงนะครับก็ มาแข่งอีกที่ ก็คือรายการใหญ่มากๆรายการถ้วยโลกหรือเรียกได้ว่าสุธิมาสุธีรมานครับนะครับสุธีรมานครับซึ่งเป็นชิงแชมป์ประเภททีมของโลกเป็นทีมผสมนะครับก็เหมือนกับว่าจะเอาชายเดี่ยวหญิงเดี่ยวชายคู่หญิงคู่คู่ผสมของแต่ละประเทศมาแข่งกันนะครับไทยก็ อยู่ในสายกับจีนนะครับรอบแรกก็ถือว่าดีนะครับถือว่าดีเพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าอยู่สายเดียวกับจีนถ้าเราได้เข้าที่สองในรอบต่อไปในรอบ ในรอบแปดทีมสุดท้ายเราก็ไม่ต้องเจอจีนอีกนะดังนั้นก็ถือว่าเป็นโอกาสดีของไทยก็ตามติดตามเชียร์กันต่อสำหรับ badminton ของประเทศไทยเนาะก็ไม่ว่าจะ ผลงานปีนี้ของเราก็ อ่าทัวร์ยุโรปอาจจะยังไม่ดีเท่าไหร่นะครับได้แค่มาแชมป์เดียวได้แค่เข้าชิงอันเดียวแล้วก็ได้แชมป์เดียวก็คือชายคู่นั่นแหละที่กล่าวไปอยู่ อ่ะแต่เราก็ยัง มีตอนต้นปีนะที่ได้แชมป์จากน้อง อ่า น้องบาสกับน้องเฟรมคู่ผสมที่ได้แชมป์ระดับ หนึ่งพัน ก็ถือว่าสุดยอดมากๆนะครับก็ แล้วก็ได้แชมป์ จากบาอาจากมีกับวิวในรายการอินโดนีเซียมาสเตอร์ระดับห้าร้อยแล้วก็ได้แชมป์ อ่าสามร้อยจาก Thailand Master จากน้องหมิวแล้วก็ บาสกับเฟรมอีกครั้งก็แล้วมาแชมป์นี้นะครับก็เป็นต้นปีได้มาห้าแชมป์นะครับอันนี้ก็เป็นแชมป์ที่หกก็ถือว่าเป็นปีที่สุดยอดมากๆของ badminton ไทยก็ตามต่อว่า badminton ไทยจะสามารถทำผลงานได้ยอดเยี่ยมทำให้แฟนแบดได้ชื่นใจเป็นแรงบันดาลใจให้หลายคนออกไปตีแบดอย่างผมแล้วก็ ปกติก็ไม่ได้เล่นกีฬาทีนี้ก็ลุกขึ้นมาตีแบดเนาะเนี่ยก็ฝากกดติดตามฝากกด follow เนี่ยมาอัปเดตข้อมูลเกี่ยวกับ badminton แล้วก็กีฬาอื่นๆให้ชมนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ